สวัสดีค่ะ พวกเราทีม U2T ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกท่านรับชมความคืบหน้าของโครงการยกระดับเศรษฐกิจ และสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ พร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
อาชีพของคนในชุมชนหมู่ 3เฮาก็สิเป็นทำนาเป็นส่วนหลาย มาจากบรรพบุรุษเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดมานำแหม แล้วบัดทีนี้มันก็สิมีอาชีพเสริมเป็นพวกทอผ้าไหมพวกนี้จั่งซี้ ปัญหาส่วนมากมันบ่มีน้ำ ราคาผลผลิตมันตกต่ำ มันเฮาขายข้าวได้น้อยเกินไป เฮาลงทุนสูง อันที่สามก็สิมีโรคแมลงหลาย
อยากให้แบบว่ามีกลุ่มแบบแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวแบบให้เฮามีรายได้ในชุมชนบ่ค่ะ
อยากให้มีอยู่จ้ะ เพราะว่าการเฮ็ดข้าว ถ้าเฮาไปขายเลยนี่มันสิได้ตามราคาที่เขาเจ้าซื้อนะ คันเฮาเฮ็ดโดยว่าเฮาสิได้ขายเอง มันก็สิเป็นเพิ่มรายได้เพิ่มอันนี้ คันมีการแปรรูปแปรอิหยังก็สิดีอยู่จ้ะ
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ทางทีมเราได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลตำบลกู่กาสิงห์ทั้ง 13 หมู่บ้าน เพื่อจัดทำเป็นตำบลโปรไฟล์ จากการลงพื้นที่ทั้ง 13 หมู่บ้าน เราพบปัญหาหลักๆ 3 อย่างดังนี้ค่ะ 1. ปัญหาภัยแล้ง 2. ปัญหาการว่างงาน และ 3. ปัญหาหนี้สินความยากจน เนื่องจากคนในชุมชนมากกว่าร้อยละ 95 ประกอบอาชีพทำนา ซึ่งการทำนาประสบปัญหาภัยแล้ง ราคาผลผลิตทางการเกษตรต่ำ ต้นทุนการผลิตสูง ทำให้เกิดปัญหาหนี้สินตามมา หลังจากที่เราลงพื้นที่ชุมชน เราก็ได้นำปัญหาที่พบในชุมชนนะคะ มาปรึกษากับทางผู้นำชุมชน เพื่อให้ตอบโจทย์และแก้ปัญหาในชุมชนให้ได้มากที่สุดค่ะ จากการเข้าไปพูดคุยกับทางผู้นำชุมชนนะคะ ทางทีมเราได้ลิสต์เป็นกิจกรรมที่จะเข้าไปดำเนินการในชุมชน เช่น การแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวจากข้าวหอมมะลิ และการสร้างบรรจุภัณฑ์ที่ดึงดูด การให้ความรู้การพัฒนาระบบผลิตภัณฑ์ข้าวแบบองค์รวม ด้วยนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนของเกษตรกร ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาและสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ให้แก่คนในชุมชนค่ะ สำหรับกิจกรรมแรกที่เราจะดำเนินการนะคะ คือการอบรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิ และการสร้างบรรจุภัณฑ์ที่ดึงดูด ตอนนี้นะคะ ทางทีมเรามีการเปิดรับสมาชิก และตั้งกลุ่มไลน์สำหรับผู้ที่สนใจ มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่ม หากสถานการณ์โควิดไม่ดีขึ้นนะคะ ทางทีมเราก็จะมีการจัดอบรมออนไลน์ค่ะ ในส่วนของการลงพื้นที่ศึกษาดูงาน การอบรมร่วมกับทางมหาวิทยาลัย ในส่วนแรก เราจะเริ่มจากการที่เราได้เข้าสำรวจพื้นที่ของมทรอีสานนะคะ พบว่าพื้นที่ดินเป็นที่โนน ซึ่งเรียกกันว่าโนนเล้าข้าว มีลักษณะเป็นดินร่วนปนทรายค่ะ หลังจากนั้นเราได้ปรึกษาหารือกับอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อจัดหาแนวทางการปลูกพืชที่เหมาะสมกับลักษณะของพื้นดิน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพื้นที่มากที่สุดค่ะ ทางมทรอีสานได้มีกิจกรรมดีๆ ให้ผู้จ้างงาน U2T ของตำบลกู่กาสิงห์เข้าร่วมการอบรม การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าว การผสมปุ๋ยในอัตราส่วนที่เหมาะสมกับพืช ทางทีมผู้จ้างงาน U2T ตำบลกู่กาสิงห์จึงได้มีความคิดริเริ่มที่จะปลูกข้าวเพื่อขยายพันธุ์ข้าวทั้ง 74 สายพันธุ์ และปลูกพืชที่เหมาะสมกับพื้นดินของมทรอีสาน เช่น มันสำปะหลัง และอ้อยคั้นน้ำ ไว้เป็นแหล่งศึกษาดูงานให้กับผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษา และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองค่ะ เราได้ไปศึกษาดูงานที่โคกหนองนาโมเดลค่ะ ได้เรียนรู้การปลูกพืชที่เหมาะสมในพื้นที่ และนำแนวทางการปลูกพืชมาใช้ในพื้นที่ของมทรอีสานค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่ทีม U2T ตำบลกู่กาสิงห์ดำเนินงานในพื้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตร้อยเอ็ด ร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ ซึ่งเป็นการนำความรู้ด้านการปฏิบัติจริง ในการทำกิจกรรมของเรานั้น เราจะเน้นไปที่การขยายพันธุ์พืช ได้แก่ ข้าวทั้ง 74 สายพันธุ์ มันสำปะหลัง และอ้อยคั้นน้ำ สำหรับขั้นตอนการขยายพันธุ์พืชนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราจะนำเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีความอุดมสมบูรณ์ มาเพาะในจานเพาะเชื้อแก้ว ใช้ระยะเวลาในการงอกประมาณ 1-2 วัน หลังจากนั้นเราจะนำเมล็ดพันธุ์ข้าวที่งอกแล้วลงในกระถางเพาะชำกล้า ขั้นตอนที่ 2 เราจะมาวัดพื้นที่และทำการล้อมรั้วเพื่อป้องกันสัตว์จำพวกโคกระบือ ทำโรงเรือนเพื่อปลูกข้าว โดยหลังคาโรงเรือนจะเป็นตาข่ายที่แสงสามารถทะลุผ่านได้ ขั้นตอนที่ 3 วางระบบน้ำเพื่อใช้ปลูกข้าวในโรงเรือน ขั้นตอนที่ 4 นำท่อซีเมนต์เข้าโรงเรือน และเตรียมดินสำหรับปลูกข้าว โดยเราจะใช้มูลไก่ แกลบ และดินผสมกัน และพักดินไว้ประมาณ 1-2 วัน ขั้นตอนที่ 5 เราจะนำต้นกล้าที่เพาะไว้อายุประมาณ 20-25 วัน ลงปลูกในท่อซีเมนต์ค่ะ หลังจากปลูกข้าว เราได้ทำการปลูกมันสำปะหลังต่อ โดยเริ่มจากการเตรียมดินไถยกร่อง แล้วนำมูลไก่ผสมดิน เพื่อรองพื้นก่อนปลูก ต่อจากนั้นเราจะวางระบบท่อน้ำหยด และเตรียมท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง โดยตัดให้ได้ขนาดประมาณ 28 เซนติเมตร แล้วนำมาแช่ในน้ำยาเร่งรากประมาณ 20-25 นาที จึงนำท่อนพันธุ์มันสำปะหลังลงปลูก ในส่วนของขั้นตอนการปลูกอ้อยคั้นน้ำ เราจะเตรียมหลุมปลูกระยะห่างของต้น 90 เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างแถว 1.5 เมตร และนำมูลไก่มาผสมในหลุมที่เตรียมไว้ แล้วจึงเตรียมท่อนพันธุ์โดยการตัดท่อนพันธุ์ระหว่างสองตา แล้วนำมาปลูกลงหลุม เอาดินกลบ หลังจากนั้นเราจะทำการเดินท่อน้ำหยดลงแปลงและดูแลต่อไป กิจกรรม U2T สู้ภัยโควิด-19 ทีม U2T ตำบลกู่กาสิงห์ได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูล จัดกิจกรรมเชิงรุกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในพื้นที่ชุมชน วัด โรงเรียน และตลาด โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. การรณรงค์ป้ายประชาสัมพันธ์ป้องกันการติดเชื้อการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนในชุมชนไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด-19 2. กิจกรรมการแจกอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด-19 เช่นหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ ให้แก่ชุมชนในตำบลกู่กาสิงห์ วัด โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลกู่กาสิงห์ 3. กิจกรรมทำความสะอาดศาสนสถาน โดยได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ตำบลกู่กาสิงห์ 4. กิจกรรมการลงพื้นที่สำรวจครัวเรือนในชุมชนเพื่อหากลุ่มเสี่ยงโควิด-19 ในทุกๆเดือนค่ะ สำหรับแผนการปฏิบัติงาน ทีมเราจะมีการจัดอบรมให้ความรู้ประชาชนในพื้นที่ดังตารางค่ะ หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ยังไม่ดีขึ้น เราจะมีการจัดอบรมในรูปแบบออนไลน์ค่ะ เพราะตอนนี้ทางทีมเราได้มีการตั้งกลุ่มไลน์และหาสมาชิกไว้แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับความคิดเห็นของบัณฑิตที่มีต่อโครงการ1ตำบล1มหาลัยนะคะ เป็นโครงการที่ดีที่เกิดการจ้างงานของบัณฑิตที่ตกงานในช่วงสถานการณ์โควิด ได้ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน ส่งเสริมชุมชนให้มีประสิทธิภาพทำให้เราได้นำความรู้ไปต่อยอดและพัฒนาตัวเองในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณโครงการ1ตำบล1มหาลัย ที่ให้โอกาสภาคประชาชนที่ว่างงานหรือโดนพักงาน ได้มีงานทำสร้างรายได้เพิ่มไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่นห่างไกลจากครอบครัว และได้ความรู้จากกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันกับกลุ่มสมาชิกหรือชุมชน ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในภายภาคหน้าต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมดรอภิชัยสาวิสิทธิ์ครับหัวหน้าโครงการจัดตั้งคณะนวัตกรรมการเกษตร สถาบันสหสรรพศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา โครงการยกระดับเศรษฐกิจด้วยการบูรณาการองค์ความรู้ด้านการเกษตร และนวัตกรรมเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็ง ตำบลกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ภายใต้โครงการการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หรือว่า 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัยครับ สำหรับข้อคิดเห็นนะครับสำหรับโครงการนี้ในฐานะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ จริงๆ โครงการนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ เนื่องจากว่าทำให้เราเนี่ยได้รู้สภาพของชุมชน สภาพปัญหาของชุมชนเนี่ยอย่างแท้จริงทำให้เราสามารถเข้าไปช่วยแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดครับ แล้วก็อีกอย่างโครงการนี้นะครับก็ยังเป็นโครงการที่ช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนนะครับ ส่งเสริมการสร้างงานแล้วก็ สร้างอาชีพให้กับชุมชนนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ ขอบคุณครับ